สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับสู่ Ride with T ช่องสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์ชอบรีวิวชอบดูรายละเอียดและอยากรู้ข้อมูลจริงก่อนตัดสินใจซื้อ วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับรถจากค่ายไทยที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมาก โดยเฉพาะคนที่กำลังหารถเน็กเก็ตไบค์ราคาจับต้องได้ รูปลักษณ์สปอร์ตและคุ้มค่าทุกบาทที่จ่ายไปและแน่นอนรถที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ GPX Drone 151 ในรุ่นที่ขายดีของ GPX และเป็นรถที่หลายคนอยากรู้ว่าคุ้มไหม น่าเล่นไหมและราคาอัปเดตล่าสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ก่อนอื่นต้องบอกว่า GPX Drone 150 เป็นรถที่ทางค่ายวางให้เป็นรถเน็กเก็ตสำหรับผู้เริ่มต้น หรือผู้ที่อยากได้รถไว้ใช้งานทั่วไปบนถนนประจำวัน แต่ยังคงรูปลักษณ์ที่ดูดุดันสปอร์ตและมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนของแบรนด์ GPX ซึ่งทำให้หลายคนชอบมากเพราะได้อารมณ์รถสปอร์ตในราคาที่ประหยัดกว่าแบรนด์ต่างประเทศเยอะ วันนี้ผมมาจะเล่าให้ครบตั้งแต่ดีไซน์ ความรู้สึกการขี่เครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเบรกจนไปถึงราคาพร้อมข้อดีข้อเสียแบบตรงไปตรงมาไม่อวยไม่ด่า ถ้ามองจากดีไซน์ GPX Drone 150 ถือว่าออกแบบมาได้ดุดันมากตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถเส้นสายเฉียบคมไฟหน้าโฉบเฉี่ยวแบบสปอร์ตมีกลิ่นอายของรถขนาดใหญ่กว่า 150 ซีซีทำให้หลายคนมองแล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นรถที่ดูแพงกว่าราคา และที่ทำให้มันดูแตกต่างคือการออกแบบ fairing และชิลหน้าที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง ผสมกลิ่นสปอร์ตแบบเนกเก็ตผสมสตรีทไบค์ใช่ครับมันอาจจะไม่ใช่รถที่แรงแบบบิ๊กไบค์แต่เรื่องหน้าตา GPX ทำออกมาได้ดีมากจนหลายคนยอมรับว่าคือหนึ่งในรถสวยที่สุดในช่วงราคานี้ ด้านเครื่องยนต์ GPX Drone 150 มาพร้อมเครื่องยนต์ 149 cc 1 สูบ 4 จังหวะระบบหัวฉีด EFI ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ได้เน้นแรงปลายหรือเน้นสปีด แต่ถูกออกแบบมาเพื่อการขี่ในเมือง ใช้งานประจำวันออกตัวลื่นไม่กระชากและกินน้ำมันค่อนข้างน้อยเครื่องยนต์ให้ feel การขี่แบบสบายๆเหมาะมากกับการขับขี่ระยะใกล้ถึงกลาง เช่นไปเรียนไปทำงานส่งของหรือขี่เล่นในเมือง ถ้าถามว่าแรงไหมต้องบอกว่าเป็นแรงระดับมาตรฐานของ 150 cc ไม่เน้นหวือหวาแต่ค่อนข้างทนและประหยัด สิ่งหนึ่งที่หลายคนชอบคือท่านั่งของโดรน 150 ให้ความรู้สึกคล่องตัวรถไม่ใหญ่จนเกินไปเบาถึงระดับที่ควบคุมง่ายมุดง่ายเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ขี่รถใหญ่ แต่ต้องการรถที่หน้าตาดูดุและมีสไตล์ ส่วนเบาะนั่งก็ออกแบบให้รองรับทั้งคนขี่และคนซ้อน น้ำหนักรถโดยรวมไม่หนักเกินไปทำให้ใช้ชีวิตจริงในเมืองได้แบบลื่นๆ มาพูดถึงช่วงล่างกันบ้าง GPX Drone 150 ให้โช้คหน้าหลังที่แข็งแรงพอสมควร ช่วยให้เข้าโค้งนิ่งระดับหนึ่ง โดยเฉพาะความเร็วในเมืองหรือการขับขี่แบบทั่วไป แต่ถ้าเจอถนนที่หลุมเยอะอาจมีสะเทือนบ้างตามสไตล์รถน้ำหนักเบา แต่ต้องยอมรับว่าช่วงล่างของ GPX รุ่นนี้ถูกจูนออกมาให้ค่อนข้างกลางๆใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ไม่ยวบจนเสียความมั่นใจและไม่แข็งจนเกินไป ระบบเบรกเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำได้ดี ใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลังให้ความมั่นใจมากขึ้นกว่ารถที่ใช้ดรัมเบรก โดยเฉพาะเวลาที่ต้องเบรกกระทันหันในเมืองที่รถเยอะ การตอบสนองของเบรกค่อนข้างดี และสามารถหยุดรถได้แบบมั่นใจแม้ในความเร็วพอประมาณ ทำให้เป็นจุดที่หลายคนที่เคยใช้งานจริงให้คะแนนดีมาก ถ้าเรามาดูเรื่องการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน GPX Drone 150 เป็นรถที่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับวัยรุ่น นักศึกษาหรือพนักงานที่อยากได้รถราคาสบายกระเป๋า แต่ให้หน้าตาและความรู้สึกที่ไม่ธรรมดา ใช้ขี่ไปเรียนหรือไปทำงานก็เท่ เครื่องไม่จุกจิกอะไหล่ซ่อมไม่แพงและหาง่ายขึ้นมากในยุคนี้เพราะศูนย์ GPX กระจายทั่วหลายจังหวัด อีกอย่างที่หลายคนมักชอบพูดถึงคือค่าอะไหล่และค่าดูแลรถของ GPX ที่ราคาถูกกว่าแบรนด์ญี่ปุ่นพอสมควร เช่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแลระบบเบรกเปลี่ยนยาง หรือเปลี่ยนชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆ ราคาค่อนข้างเป็นมิตรและทำให้หลายคนที่มองหารถเน็กเก็ตคุ้มค่าหันมามองรุ่นนี้กันเยอะขึ้น มาพูดถึงจุดสำคัญที่สุดนั่นคือราคาปัจจุบันของ GPX Drone 150 ราคาในไทยล่าสุดจะอยู่ประมาณ 59,000 ถึง 62,000 บาทแล้วแต่สีรุ่นย่อยและจังหวัดถ้ารวมค่าจดทะเบียนพรบ และประกันราคาจะอยู่ประมาณ 63,000 ถึง 66,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มมากเมื่อเทียบกับรถดีไซน์สปอร์ตและฟังก์ชันที่ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่มองว่ารถต้องดูแพง ดูดีแต่ราคาไม่เกินงบประมาณแบบหมื่นกลางถึง 60,000 ปลายปลายรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก แต่แน่นอนรถทุกคันมีข้อดีและข้อเสียโดรน 150 ก็เหมือนกัน ข้อดีคือดีไซน์สวยราคาเข้าถึงง่ายช่วงล่างดีเบรกดีขี่คล่องดูดุดันเหมาะกับทุกวัยอะไหล่ถูกและศูนย์บริการเยอะขึ้น ส่วนข้อเสียคือแรงปลายไม่ได้มาก ไม่มี ABS และเครื่องอาจสั่นเล็กน้อยเวลาเร่งสูง ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติของรถระดับราคาและเครื่องยนต์แบบนี้ ถ้าคุณถามผมว่าเหมาะกับใครผมบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากได้รถไปขี่ทุกวัน เน้นหล่อเน้นสไตล์ไม่ต้องการความแรงสุดโต่งและอยากได้รถที่ราคาไม่แพงใช้งานง่ายดูแลไม่ยากเหมาะทั้งมือใหม่และคนที่ต้องการรถเน็กเก็ตไว้ใช้งานประจำ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของ GPX Drone 150 ถ้าคุณคิดจะซื้อรถรุ่นนี้คลิปนี้น่าจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่าคุณอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชม Ride with T สวัสดีครับ